ดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผม MonDEV ครับวันนี้ผมก็มีคำถามให้เพื่อนๆตอบกันนะฮะว่า ถ้าคุณเป็น GM จะทำอะไรเป็นอันดับแรกนะฮะหานี่ครับในผมตั้งคือตั้งคำถามในเฟซนะฮะอ่าก็ add มาได้กันทุกคนนะครับ add มาผมรับหมดนะฮะนี่นะครับชื่อเฟซผม MonDEV นะครับอ่านี่ครับคำถามถ้าคุณเป็น GM จะทำอะไรเป็นอันดับแรกฮะมาดู คนอื่นตอบกันบ้างครับ <laughs> อันนี้ก็สำหรับผมนะแจกบาเรตยกเซิร์ฟ <laughs> แต่ก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะอันนี้ก็คือมโนไว้ก่อนนะฮะความคิดเรานะฮะอ่าดูนะครับ แต่ละคนฮะโอ้โหนี่ฮะ ดูแต่ละคนนี่อะไรนะแจกปืนทุกซีรีส์ยกเซิร์ฟแบนแม่งให้หมด <laughs> โอ้เอาไปเกรียนคนใน pb โอ้โห อันนี้ความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ อืม ดูครับแต่ละคนโอ้โหแจกทุกปืนไม่ต้องเติมโอ้โหเจอโปรให้ห้าสิบทูโอ้มึงจะไปสนับสนุนโปรทำไมเนี่ย ความคิดมึงเนี่ยโอ้แจกโปรอยากเห็นโปรทับโปรดูที่ใครจะชนะโอ้โหมึงนี่สนับสนุนในทางที่ผิดนะเนี่ย กำจัดโปรออกไปให้หมดกำจัดพวกเป็นเกรียนอ่าอันนี้ก็ความคิดดีอยู่ฮะอ่าสำหรับใครอยากมาตอบ คำถามนี้ได้ที่เฟซผมเลยนะครับนี่ครับอย่าลืม add มานะครับ รับทุกคนนะคะระวัง เต็มนะฮะเดี๋ยว add มาทีหลังนี่ระวังเต็มนะฮะอ๋อเพราะตอนนี้เพื่อนก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะฮะอ่านี่ครับ Facebook ผมเพิ่งสมัครนะครับ add มากันได้นะครับ หรือผมจะทิ้งลิงก์เฟซผมไว้ที่ใต้คอมเมนต์ไม่ก็ คำบรรยายนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายมาทำแค่นี้แหละเพื่อจะบอกว่า